สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวถือเองก็ได้ มา ไป go วันนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปซื้อที่รองกรงของหนูดัมโบ้กันนะว่าอ่าพอดีว่ามันหมดพอดีแล้วเดี๋ยววันนี้เราต้องทำความสะอาดด้วย ถึงว่าว่าทำไมโอ๊ตไม่ยอมทำความสะอาดสักที ก็เพราะว่ามันหมดนี่เองใช่ไหม
หมดแล้ว
แล้วทำไมไม่บอก
นะขี้เกียจเสียเงิน
งบงบงบดีกว่า ปัญหาหลักๆส่วนใหญ่นะทุกคนก็คือเรื่องของที่รองกรงเนี่ยแหละ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะดัมโบ้ที่ป่วยกันมีปัญหาระบบทางเดินหายใจกันก็เพราะว่าเอ่อใช้ที่รองกรงผิด อาจจะเป็นเพราะความเข้าใจผิดหรือว่าบางทีมันหาไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้กล้องถ่ายนะคะ อาจจะใช้เป็นมือถือเนาะเพราะว่าต้องให้เกียรติร้านเขานิดนึงโอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยค่ะ นี่ไงข้าวเปลือกไม่ใช่เฮ้ยร้านเดียวกันใช่ไหม
เออร้านเดียวกัน
นี่อาหารสัตว์ไปลงไปเลยเจอกันข้างล่างนะคะเนี่ยเป็นร้านใหญ่ที่สุดเท่าที่แถวนี้จะมีละ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้านเรียบร้อยแล้ว นี่ตรงนี้โซนทรายแมวใช่ไหมโอ๊ตตรงไหน
เต็มเลย
หรอ
ตรงตรงนี้ก็ทรายแมว
ติโอ๊ตจะเป็นคนซื้อนะเอาไหนดี เราต้องดูแบบที่มันไม่มีฝุ่นนะคะทุกคนหรืออาจจะถามเขาก็ได้เออนี่เป็นเต้าหู้
อันนี้เป็นเต้าหู้ ราคามันจะแพงหน่อย
ใช่ ร้อยเก้าสิบ
อ๋อมันจะมี
อันไหนแบบไม่มีไม่ไม่มีฝุ่นอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่มีฝุ่นไม่มีฝุ่น มันเหมือนเป็นเหมือนอะไรนี่อันไหนไม่รู้
นี่เป็นฝุ่นน้อยอ๋อ
ใช่
คือก็ฝุ่นน้อย
เนี่ยภูเขาไฟ
อ๋ออันนี้เซลล์อยู่ใช่ไหมคะ
เซลล์อยู่ สิบลิตรเนี่ยถูกละ
เอาเป็น
นี่เราเป็น
เอาลาเวนเอาลาเวนเดอร์แล้วกัน
ลอง ลองลาเวนเดอร์ดีกว่า ลาเวนเดอร์ดีกว่า
เอากี่ถุงคะ
เอาถุงหนึ่งครับ
เอาถุงหนึ่งก่อนค่ะ ซื้อทีละถุงมันก็หมดเร็ว
ช่างมัน
ถ้าเราไม่ซื้ออันนี้ไปเลยวะเนี่ยดูดิใหญ่ดิ ซื้อทีเดียว
มันสี่ร้อยอ่ะ
อ๋อ
สี่ร้อยมันเท่า
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย สวัสดีครับ ว่าไงครับ น่ารักอ่ะ ไม่หน้าตาเหมือนกันหมดเลยเป็นพ่อแม่ลูกกันแน่เลย
ใช่
มาดูดิหน้าเหมือนกันมากเลย
ตระกูลเดียวกันรู้สึกตัวแม่อยู่ตรงนู้นมั้ง
อุ้ย ไปอยู่ด้วยกันไหมครับ เนี่ยคือทุกคนจริงๆอ่ะทรายแมวเต้าหู้เนี่ยแทบจะได้หมดเลยนะแต่ว่าจริงๆเราถามเขาแบบเมื่อกี้มันก็จะสะดวกกว่าเนาะเอ้ยแบบนี้ก็ดีนะเราเคยใช้แต่ว่าอันเนี้ย คือแบบมันมันพอมันไปรวมกับขี้ของ เด็กๆแล้วมันค่อนข้างเหม็นนิดนึง เนี่ยเห็นไหมคะแบบเนี้ยมันจะ ไม่มีฝุ่นเลยเห็นไหม แต่จริงๆอันนี้มันราคาสูงไง แต่ของเบลเมื่อกี้ก็ดีนะ มันไม่มีฝุ่นเลยลองไปดูแล้ว คือแบบถ้ามีก็มีน้อยมากอะแทบไม่เห็นเลย โอเค ตอนนี้เบลก็กลับมาในรถเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เบลไม่กล้าถ่ายเยอะจริงๆ มันคุยกับเขามาเยอะกว่านี้เนาะ แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบว่าถ่ายอาจจะถ่ายมาไม่ได้เยอะมากนะคะ เพราะว่ากลัวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเบลจะพูดข้อมูลตรงนี้แล้วกันนะคะ หลังจากที่เราไปสอบถามมา คือเกรดของทรายแมวเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามแบบในเรื่องของฝุ่นเนาะ ก็คือแบบปกติเลยราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วแต่กลิ่นแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่แบรนด์นะคะ ความถูกความแพง ส่วนแบบที่สองก็จะแบบฝุ่นน้อยอ่ะฮะ ซึ่งฝุ่นน้อยเนี่ยจริงๆเนี่ย คือก็ ก็แทบจะไม่มีฝุ่นแหละเอาพูดตรงๆอะนะแทบจะไม่มีฝุ่นแหละ แต่เขาอาจจะไม่ได้มีระบบคัดกรองที่มันโอเคมากพออะไรแบบเนี้ยอ่ะฮะ มันก็เลยจัดอยู่ในเป็นพวกฝุ่นน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆก็แทบจะใช้ทดแทนได้เลยแหละอะไรอย่างเงี้ย ส่วนแบบที่สามก็คือเป็นแบบที่ ไม่มีฝุ่นเลย อันนี้คือเขาจะเคลมมาเลย มีเครื่องมือที่แบบวัดฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยหมดนะคะ ดังนั้นก็เลยค่อนข้างที่จะมีราคาแพงแล้วก็สูงนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่จะงบน้อยเนาะ เราก็จะแนะนำเป็นแบบฝุ่นน้อยก็ได้นะคะ ทุกคน ปกติเนี่ยมันจะมีถ้ามันมีฝุ่นอะมันจะมีคราบของฝุ่นติดอยู่ตรง ตรงที่แบบใสๆเลยอะทุกคนจะเห็นเลยเนาะว่ามันเป็นคราบๆอะไรเงี้ย ถ้าไม่มีฝุ่นมันก็จะ ใสๆเนาะ มันจะเป็นใสๆเหมือนเดิม แต่ถ้ามีฝุ่นมันก็จะติดเป็นคราบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องลองเช็คดูด้วยเนาะ ส่วนอีกอันนึงถ้าเกิดไม่ใช้ทรายแมวนะคะก็จะเป็นซังข้าวโพดก็ได้นะคะ
สั่งข้าวโพด
ทุกคน แต่ซังข้าวโพดก็จะมีสองแบบเหมือนกัน ก็คือแบบมีฝุ่นกับแบบไม่มีฝุ่นนะคะ ซึ่งไม่มีฝุ่นก็จะแพงกว่าเนาะ แล้วก็อีกอันนึงที่เจ้าของร้านแนะนำเบลเนาะ ก็คือก้านปอ ก้านปอเนี่ยคือคนส่วนใหญ่ก็ก็ใช้กันอะเนาะ เบลก็ไม่รู้ว่าคนส่วนใหญ่ใช้ไหม แต่เขาก็บอกว่าคนส่วนใหญ่ใช้ เอาเป็นว่าเบลก็เอาข้อมูลมาบอก แต่ตัวเบลไม่ได้ใช้ เพราะว่าเบลหาไม่ได้ ต้องไปหาในสั่งในอินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้แพงนะทุกคน ประมาณถุงนึงประมาณสามสิบห้าบาทก็ไม่ได้แพงนะคะ แต่เขาก็บอกว่าโอเคอยู่นะเหมาะ แล้วก็ดับกลิ่นได้ดีอยู่ สุดท้ายแล้วเนี่ยทรายแมวก็ต้องดูด้วยนะทุกคน เพราะว่าเรื่องของกลิ่น เรื่องของกลิ่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าดัมโบ้เนี่ยขอย้ำว่าดัมโบ้กลิ่นแรงนะคะทุกคน แรงจริงๆ บอกเลยดังนั้นถ้าใครเนี่ยจะเลี้ยงในห้องนอนก็ต้องทำใจพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่ามีกลิ่นแน่นอนเนาะ
ลงลงทุนหน่อยลงทุนกับลงทุนกับไอ้ที่รองเนี้ยหน่อยครับ
ใช่ค่ะ
จะดีมาก
ก็จะช่วยได้เยอะนะคะ แต่เบลว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน เพราะว่ากลิ่นเขาแรงจริงๆ โอเคสำหรับคลิปนี้เบลว่าหวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะ เพราะว่าจริงๆเบลทำคลิปรวมไว้ให้แล้วแหละ แต่ว่าเบลว่าเดี๋ยวแยกมาเลยดีกว่า เพราะเรื่องที่รองกรงเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ เพราะว่าปัญหาเดียวของดัมโบ้ก็คือที่รองกรงเนี่ยแหละสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย